สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Pi Fund Pick ประจำสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมต้อนรับกองทุน Thailand ESG นะฮะ รายการนี้เป็นรายการที่สรุปเพื่อให้ทุกคนรู้จักกองทุนเด่นๆในแต่ละสัปดาห์นะครับซึ่งเราได้เกียรติจากน้องตาลมาร่วมจอยในการที่จะมาแนะนำกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะชอบนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้องตาลนะครับแล้วก็ช่อง Pi Securities ผมไม่เป็นไรหรอกไม่ซีเรียสไม่ต้องมาให้กำลังใจผมอะไรมากมายนักนะฮะ อ่ะเข้าสู่รายการเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามเชิญเลยครับ
ก็สรุปกลยุทธ์รายสัปดาห์นะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วจริงๆก็ตัวเลขสำคัญมันไม่ค่อยได้มีอะไรมากเนาะพี่กวีมันออกมาช่วงท้ายๆช่วงท้ายๆมันก็มีพวกแบบ
ครับ
PMI ซึ่งเป็น Flash PMI นะคะประมาณการเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ออกมาดูตัวเลขแบบ สหรัฐเองก็ถ้าภาคการผลิตยังดูแบบไม่ค่อยดียังดูแบบเหมือนจะแย่ลงนะคะแต่ว่าตลาดสัปดาห์ที่แล้วก็ยังบวกต่อนะคะยิวก็ยังปรับตัวลดลงยังเป็นขานั้นนะคะก็เลยทำให้ตัวของตลาดภาพรวมมันดูผ่อนคลายลงนะคะแต่ว่า
อืม
มุมมองการลงทุนของเราสัปดาห์นี้คือต้องบอกว่าเรายังยืนมองวิวเดิมอยู่
อืม ครับ
ว่าตัวของ fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยในตัวของภาวะเศรษฐกิจสหรัฐอ่ะน่าจะไปทางเดียวกับพี่กวีแหละคือมองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆอ่อนแอลงมากขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในตัวของผลตอบแทนของตลาดเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นมาจากการผ่อนคลายจากเรื่องของยิวอะไรต่างๆที่เคยเป็นปัจจัยกดดันอ่ะเราก็ยังคงมุมมองเดิมนะคะว่าเป็นเหมือนแบบผลในระยะสั้นๆฟื้นตัวตรงเนี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นจุดที่เหมือนเราควรจะเป็นปรับพอร์ตปรับสมดุลพอร์ตนะคะมากกว่าที่จะเข้าไปเก็งกำไรเพิ่มเติมก็ยังจะมองเป็นภาพนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของ
อืม อืม
asset ที่ เด่นสุดนะคะที่เรามองว่าเป็นจังหวะของการลงทุนได้นะคะตอนนี้เลยนะคะหรือว่าถ้าเราจะเริ่มเห็นว่าตัวยิวเนี่ยที่มันแบบลงมาเป็นระยะพักใหญ่และ 2-3 สัปดาห์ติดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะของการที่แบบฟื้นตัวได้บ้างเด้งขึ้นได้บ้างอะไรเนี้ยก่อนการประชุมเฟดเนี่ยนะคะจะยิ่งเป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปสะสมเพิ่มได้นะคะเพราะฉะนั้นในตัวของกองทุนแนะนำสัปดาห์นี้เราก็ยังยืนเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะจะเป็น3กองทุนหลักในกลุ่มของบอนด์เลยนะคะก็จะเป็นตัวUGS-N นะคะ MU Bond แล้วก็ตัวของ
อืม
KGD Bond เหมือนเดิมกลยุทธ์คล้ายๆเดิมกับสัปดาห์ที่แล้ว
พี่ถามเผื่อนักลงทุนด้วยเพราะว่าเผอิญเป็นเดือนสุดท้ายละ
ค่ะ
ต้นปีหน้ามันจะมีบางท่านที่กองทุน LTF หมดอายุ
ครบครบกำหนดอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครบกำหนด มันขาดทุนแหละ
<laughs>
<laughs> คำถามมันคือว่าถ้าขาดทุนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกองต่างประเทศหรือกองไทยกองต่างประเทศน่าจะกำไร
อืม
แต่กองไทยน่าจะขาดทุนเอาถ้าเป็นกองไทยก่อนกองไทย เอาเราควรจะขายมาเข้ากองตราสารหนี้ไหม คือขาย LTF กองนั้นแล้วมาซื้อ RMF ตราสารหนี้
LTF คือ LTF มันน่าจะเป็น หุ้นไทย
คือ LTF ใช่หุ้นไทยแล้วเราขายกองนั้นว่าถึงแม้จะขาดทุนแต่เราก็ได้กำไรจากการประหยัดภาษีถูกไหม
ใช
แล้วก่องเนี้ยเขาแต่ว่าเขาก็ต้องซื้อ RMF อยู่แล้วเขา
อืมอืม
ขอขายก้อนนั้นเพื่อจะเอาเงินมาซื้อ RMF เป็นตราสารหนี้ไหมเพราะตราสารหนี้กำลังขึ้นแล้วดอกเบี้ยขาลง
อืมคือจันมองแบบนี้มากกว่าพี่กวีคือมองว่าถ้าสมมติว่าคือเงินก้อนนั้นน่ะไม่ได้แบบคือถ้ามีเงินก้อนใหม่แล้วกันถ้ามีเงินก้อนใหม่เงินก้อนใหม่เนี่ยเราอยากให้เอาไปเข้าในกลุ่มของตราสารหนี้มากขึ้นส่วนเงินก้อนเดิมที่พี่กวีบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราจำเป็นจะต้องขายแล้วแบบตัดขาดทุนมันออกมาเลยไหมอย่างเงี้ยคือจันก็มองว่าอย่างมุมมองพี่กวีเองก็มองว่าหุ้นไทยเนี่ยสมมติที่ไทย ESG ออกมาเนี่ย
อืม อืม อืมอืม มันก็ใกล้จุดต่ำสุดละอ่ะ อืม
เรายังแบบเอ้ยมันน่าสนใจถูกไหมคะเรามองว่าไทยเองเนี่ยอีก7-8ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดูดีมีอนาคตมันก็น่าจะเป็นลักษณะของการฟื้นตัวได้โดยเฉพาะที่พี่กวีพูดไว้2-3สัปดาห์ก่อนป้า2,000จุดมันมีโอกาสได้เห็นในปี2ปีนี้เนาะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ใช่เงินร้อนมาก
อ่า ใช่แต่ก็มองว่า
ถือต่อเถอะ
ถือต่อเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องสวิชขนาดนั้น
เพราะว่าตลาดหุ้นไทยดาวไซด์ ไม่ได้เยอะหรอก
อืมอืม
แล้วมีกอง ESG เข้ามาช่วยด้วยในระยะถัดไปตลาดหุ้นไทยก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวได้ดีในระยะกลางถึงระยะยาวโอเค
ใช่ใช่
เห็นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีการลงทุนหุ้นไทยและขาดทุนอยู่ แล้วไม่คุ้มกับภาษีที่หักไป
อืม
ส่วนคนที่คุ้มกับภาษีที่หักไปอ่ะก็ถือว่าเป็นแนวคิดคุณแล้วกันเนาะเพราะบางคนก็ฉันก็พอใจแค่นี้ฉันก็แค่ภาษีแต่ถ้าใครขาดทุนอยู่รวมหักภาษีก็ยังขาดทุนอยู่ก็ถือต่อไป
อืม ใช่ใช่
ถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอภาพกระแทกส่วนเงินใหม่ที่จะเข้ามา
<laughs> ถือต่อไปอีกสักนิดนึง อืม
ก็ซื้อไอ้ตัวไทย ESG เพิ่มขึ้น
อ่า
แค่นั้นเองนะครับ
หรือไม่ก็กระจายไปอื่นๆก็ได้จะไป
ฮะ
S F M F ก็ได้ไปต่างประเทศก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่วัตถุประสงค์การลงทุนของแต่ละท่านเลย
โอเค คำแนะนำนี้ก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้กับกองทุนหุ้นจีนได้ด้วย
<laughs>
นะเพราะว่าตอนนี้ถ้าขายสมมติถ้าคุณซื้อ
ค่ะ
LTF เป็นหุ้นจีนเนี่ยคุณโดน
อืม
<laughs> แน่ๆเพราะฉะนั้นก็ถือต่อไม่อยากจะให้ขายขาดทุนเพราะว่าผมก็ยังเชื่อนะหุ้นในจีนในไทยหรือในหลายๆประเทศทั่วโลกอ่ะจริงๆระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนมันเป็นบวก
อืม ใช่ อืม
เพียงแต่ว่าช่วงระยะสั้นๆเนี่ยปี2ปีมันอาจจะติดลบได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไม่ใช่เงินร้อนก็สามารถที่จะถือต่อไปได้
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
คืออย่างจีนเองก็เราก็เห็นมาตรการของภาครัฐเนี่ยพยายามออกมาช่วยเหลืออยู่ตลอดก็คงต้องรอในตัวของเศรษฐกิจจริงเนาะว่ามันจะสะท้อนตัวเลขออกมาเนี่ย
อืม ครับ
ค่อยๆดีขึ้นได้มากน้อยอย่างไรนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเองในตัวของจีนเนี่ยจริงๆเขาก็มีเรื่องของ
อืม
การจะอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมให้กับพวกบริษัทdeveloper ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย50ราย
อืม อืม
วงเงินตรงนั้นรู้สึกประมาณ4แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ
ครับ
แล้วก็หุ้นกลุ่มอสังหาของจีนอาทิตย์ที่แล้วก็บวกกันแบบเยอะแยะเลย
โอ้ บวกกัน 40-50%แต่มันคือมาจากฐานต่ำมากนะอืมแต่มันก็บวกขึ้นมาเยอะ
ใช่ใช่จากประเด็นตรงนี้ ถูกต้อง แต่ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องเข้าไปให้กับ developer เหล่านี้เขาได้มีแบบเงินทุนไปสร้างโครงการให้มันเสร็จสิ้น
อืม
แล้วก็ส่งมอบได้ซ้ำมันก็จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อืม อ่า
คือเราก็มองว่าในตัวของจีนเองเนี่ย downside น่ะจะค่อนข้างจำกัดและคือถ้าในมุมของเราที่เราแบบ มองดูมาตลอดเนี่ยสำหรับใครที่มีจีนอยู่เงี้ยค่ะ
อืม
เราก็แนะนำว่าถือเถอะนะคะ ตัวของ เศรษฐกิจในระยะข้างหน้าเนี่ยคือเรียกว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์อ่ะมันเริ่มค่อยๆเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นจุดที่เราจะต้องมาตัดขาดทุนอะไรในตัวของตลาดจีนกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถูก ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย อันนี้คือก็อยากให้รัฐบาลไทยดูตัวอย่างของจีนด้วยนะที่เขาอัดฉีดสภาพคล่อง
เออ
คือแทนที่ถ้าคุณสมมุติว่าแผน A Digital Wallet ไม่ผ่านเนี่ยคุณก็จะมีเงินตรงนั้นใช่ไหมก็เป็นแผน B ก็ได้นะคุณเอาเงินก้อนเนี้ยมา รับประกันเอาให้แบงก์รัฐอะไรก็ได้รับประกันว่าเอ๊ะถ้าตราสารหนี้ปีหน้าใครหมดอายุแล้วบริษัทยังดีอยู่สถานะทางการเงินดีแล้วยังออกหุ้นกู้ได้ไม่หมด
อืม อืม
กองนี้อาจจะเข้าไปช่วยเหลือในบางส่วน
<laughs>
หรือไม่ก็เอางี้
อืม
คุณไม่ต้องไปช่วยเหลือนะคุณแค่ เอาให้บริษัทเนี้ยมาซื้อประกัน
อืม
เงินกู้ แล้วเอาประกันเงินกู้เนี้ย
อืม
เอาไปขอเงินสินเชื่อกับแบงก์
อืม
รัฐบาลก็จะไม่ได้ต้องเอาเงินโดยตรงไปช่วย
อืม
แต่รัฐบาลเอามันมีปัญหาก่อนค่อยเข้าเอาเงินเข้าไปช่วยแต่แค่ซื้อประกันเขาเพราะว่าบริษัทเขาดีอยู่แล้วไงก็เราแค่ซื้อประกันถ้าบริษัทไม่เจ๊งเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าประกันถ้าบริษัทเจ๊งเราก็จ่าย
อืม อืม
ค่าประกันแค่นั้นเอง อันเนี้ยก็อาจจะเป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลไทยอาจจะใช้ของรัฐบาลจีนเนี่ยมาเป็นตัวอย่าง
อืม
ได้นะเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากประเทศจีนมา
<laughs> ไม่สอบ
อ่ะโอเคเราก็ยังคงเน้นตราสารหนี้อยู่
โอเค ใช่สัปดาห์นี้ก็ยังเน้นตราสารหนี้อยู่ แล้วก็ปัจจัยสำคัญสัปดาห์นี้วันพฤหัสเงินเฟ้อ PCE นะคะ ตัวสำคัญตัวปัจจัยสำคัญเลยที่เฟดเขาดูก็ติดตามกันดูประมาณการน่าจะออกมาแผ่วลงแหละ
อือฮึ
น่าจะแผ่วลงต่อนะคะ ก็ยังไงรอดูตัวเลขจริงแล้วกันนะคะ ก็ ประมาณนี้ในส่วนของภาพสรุปนะคะ ทีนี้ตัวของไฮไลท์อาทิตย์ที่แล้วอันนี้อาจจะแตะอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ
ว่ามันมีรายงานประชุมเนาะ FOMC ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆ message key message อ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปจากที่ทุกๆท่านพูดมาตลอดหลายสัปดาห์นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมในแง่ของการที่จะเปิด room ไว้ว่าถ้าเห็นสัญญาณเงินเฟ้อมันจะกลับมาเขาก็พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยได้อีกอะแหละยังไม่ยอมแบบยังไม่ยอมในเรื่องนี้นะคะ
อืม
ยังไงก็จะแบบสู้เงินเฟ้อให้ถึงที่สุดนะคะ ในเรื่องของกลับสู่เป้าหมาย 2% นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงต่อเงินเฟ้อตอนนี้เขาก็ยังมีประเด็นในเรื่องของตลาดแรงงานอยู่บ้างนะคะ เพราะถ้าเราไปดูไอ้ตัวที่บอกว่า ตำแหน่งงานเปิดใหม่กับคนแบบหางานเนี่ยมันยังมีสัดส่วนประมาณสัก
อืม
1.5 มั้งเหมือนกับว่างานที่เปิดอ่ะมันเกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ งานยังเกินอืม
ก็ยังดูเหมือนแบบมันยังมี demand อยู่ค่อนข้างแบบตลาดแรงงานมันยังตึงอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในตัวของเงินเฟ้อจากค่าจ้างแรงงานเนี่ยมันก็อาจจะยังเป็นตัวที่ทำให้
อืม
ตัวของอัตราเงินเฟ้อโดยภาพรวมอ่ะมันชะลอตัวลงได้ช้า
ครับ
อันนี้เราก็ติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
แต่โดยภาพรวมเราคิดว่ามันน่าจะค่อยๆแผ่วลงแหละนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยอย่างประมาณการ PMI ที่ออกมาเนี่ยในฝั่งของ manufacturing นะคะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวขอข้ามมานี้ก่อน ตัวเส้นสีเขียวเนี่ยมันก็เป็นลักษณะกันจริงๆมันลดลง
มันจะขึ้นมันก็ลงมาอีกแหละ
มันก็ลดลงอีกแหละอย่างเงี้ยมีแต่ภาคบริการที่แบบทรงๆแต่มันก็ทรงๆใช่แถวๆ 50 เลยอย่างเงี้ยปริมๆ
อืม แต่ก็ปิ่มปิ่ม แต่ก็ปิ่มปิ่มมาก ไปต่อยากอะเอางี้แล้วกัน อืม
แล้วก็คือเราก็นั่งคิดเหมือนกันค่ะพี่กวีว่าแบบเอ๊ะตันก็คิดว่าแบบมันอะไรมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐมันกลับไปเป็นขาของ recovery ได้
นั่นน่ะสิ คือต้องเหลือ
ดอกเบี้ยมันไม่ลง
เรื่องอย่างเดียวหรือเรื่องดอกเบี้ยต้องลง
อ๋อดอกเบี้ยใช
เรื่องเดียวเลยดอกเบี้ยต้องล่งแล้วไอ้ดอกเบี้ยลงเนี่ยเขาก็จะลงตอนที่เศรษฐกิจมันแย่ไง
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเขาจะลงตอนที่เศรษฐกิจมันยังดีอย่างนี้อยู่แล้วให้ลงดอกเบี้ยมันก็ยิ่งไปกระตุ้นให้ bubble แตกอีก
อืม ใช่ เพราะเงินเฟ้อก็ไม่ใช่2%ไง
ถูกเนี่ยถึงบอกว่า
อืม
ความยากของอเมริกาตอนนี้ก็คือ ต้องพยายามต้องดึงเศรษฐกิจลงให้อ่อนให้
ใช่
soft landing ที่สุดแต่เขาต้องดึงลง
ใช่ โอ้ ใช่
ไม่ลงก็ไม่ได้บริหารยาก
ถูกต้องเลยแล้วทีนี้พออย่างที่บอกค่ะว่าตลาดมองว่าในตัวของดอกเบี้ยเฟดอ่ะมันน่าจะผ่าน peak แล้วไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สะท้อนภาพตลาดค่ะพี่วี
ครับ
คือมันเป็นผลการประมูลพันธบัตรถ้าก่อนหน้านี้เราเหมือนอาจจะได้ข่าวว่าเหมือนนักลงทุนสถาบันอ่ะเขาไม่ค่อยอยากได้ตราสารหนี้ยาวๆเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็จะพูดถึงเรื่องของ
อืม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 
term premium นู่นนี่นั่นมันก็เลยดันในตัวของอัตราดอกเบี้ยตัวยาวๆเนี่ย 10 ปี
อ่าฮะ ยาว
30 ปีอะไรขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ให้มันแบบปรับตัวสูงขึ้นอย่างอันนี้ค่ะเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
5.245 อันนี้เป็นTreasury พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 20 ปีนะคะแต่ว่า
อืมอืม
ประมูลล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลงมาเหลือแค่
โอ้ลดลง
4.8 ละ
อืม
แล้วก็ในตัวของ demand ที่เข้ามา bid กันนะคะนักลงทุนสถาบันที่เข้ามา bid กันเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นประมาณแบบ2เท่ากว่าเนี่ยค่ะ
เยอะขึ้น อืม
bid to coverage ratio นะคะแต่ว่า
ครับ อืม
ถ้าดูจากภาพนี้ฝั่งซ้ายอ่ะมันคือตัวของ Treasury 20 ปีคือเป็นพันธบัตรรัฐบาลปกตินะคะ
ครับ
ยิวอ่ะลดลงแล้วก็ demand เข้าใช่ไหมคะส่วนฝั่งขวาอันเนี้ยเป็นตัว
อืม อืม
TIPS หรือเป็นตัวที่มันเป็นอัตราพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ตัวเนี้ยยังมีลักษณะของยิวที่ขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะคือถ้าดูจากภาพนี้เราก็มองว่า
อืม
implication ของนักลงทุนในตลาดอะยังอยากได้การประกันความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อในอนาคตอยู่
อืม อืมฮึ
เพราะมันยังดูเหมือนมีความอาจจะยังไม่มั่นใจหรือยังไม่แน่นอนนะคะมันก็อาจจะมีอุปสงค์ตรงนี้เข้ามานะคะแต่ทีนี้ก็
อืม
โดยภาพรวมภาพสรุปจากตรงนี้เรามองว่าถ้าดูจากเรื่องของยิวก่อนนะคะตรงนี้เราคิดว่าตลาดจบแล้ว
อืม อืม
มองว่าเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วนะคะก็เริ่มกลับเข้ามาซื้อกลับเข้ามาลงทุนแล้วนะคะในตัวของพันธบัตรระยะยาวแต่เงินเฟ้อยังอยากได้ประกันอยู่
อืม
ก็ยังมี demand ทั้งสองฝั่งนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วจะมีในตัวของยูโรโซนด้วยที่มีประมาณการตัว
ครับ
PMI ออกมาเหมือนกันนะคะก็จริงๆเขาต่ำ50 มา3 เดือนติดแล้ว
อืม เขาต่ำแต่เขากระดึกกระดึกขึ้นมานิดนึงแล้วนะ
นิดนึงนะคะแต่ก็ภาพเดียวกันแหละพี่วีคือ
อืม อ่าฮะ
ดอกเบี้ยมันก็ยังยืนสูงอยู่
ใช่ เศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ยาวๆก็ยากในระดับที่ดอกเบี้ยยังยืนอยู่ในระดับสูง
ใช่ ก็ติดตามใกล้ชิดอยู่เหมือนกันว่าแบบอย่างเนี้ยอย่างตัวเลขส่งออกที่น้องเหน่งรายงานไปเมื่อสักครู่เห็นภาพหลายๆตลาดมันค่อยๆฟื้น
อืม โอ้ยแต่ยุโรปแย่นะ
ยุโรปยังไม่ดีครับ
อ่ะ
ยุโรปแย่มาก
หมายถึงตลาดอื่นเนาะ
อืมอื่นดี
เริ่มดีแล้วแบบตรงนี้มันจะแบบ มันจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตแต่เราก็ยังคิดเหมือนเดิมนะคะว่าในตัวของภาวะเศรษฐกิจจากเรื่องของนโยบายทางการเงินน่ะ นโยบายการเงินที่ตึงตัวหรือเข้มงวดมันทำเพื่อให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวถูกไหมคะมันแล้วเราจะไปมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันจะโตได้
อืม อืม
หุ้นจะขึ้นต่อไปจะทำนิวไฮหรืออะไรท่ามกลางสภาวะแบบนี้มันก็จะดูเหมือนแบบ มันเป็นไปได้ยากหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็คิดว่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนี้อาจจะยังไม่ได้
อืม
support ในตัวของการเติบ ทิศทางของหุ้นในระยะข้างหน้าเท่าไหร่นะคะก็ยังมองภาพเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตัวสัปดาห์นี้นะคะในแง่ของ
อืมฮึ
Outlook เนี่ย จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะตัวของกองทุนเราก็ยังคงยืนการแนะนำเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะคะทีนี้มาดูในตัวของ
ค่ะ ครับ
พอดีเราเนี่ยอยู่ในธีมของบอนด์กันมาตลอดนะคะว่าเอ้ยตัวบอนด์เนี่ยน่าสนใจแล้วก็
อ่าฮะ
ช่วงเวลานี้ค่ะมันมีบลจ.ที่ออกกองทุนใหม่
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นกองทุนตราสารหนี้วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้รู้จักกันสักนิดนึงเป็นกองใหม่
อืม ซึ่งอันนี้เป็นกองใหม่
เป็นกองใหม่เลย
ดูอ่ะมาดูรายละเอียดกันว่ากองใหม่หรือจะซื้อกองเก่าอ่ะเรามาดูกองใหม่ก่อนว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
อืม
กองใหม่วันนี้ที่นำมาเสนอจะมี2กองนะคะ2 ค่ายก็คือค่ายแรกเนี่ยจะเป็นของ
ครับ
Aberdeen นะคะแล้วก็ค่ายที่2จะเป็นของบลจ.
อ่าฮะ
Principal นะคะ
โอเค
2ตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็เอาจริงๆค่อนข้างจะต่างกับที่เรามีคำแนะนำอยู่ด้วยนะคะในตัวของ
อืม
Top Pick ของเรานะคะ Top Pick เราเดี๋ยว
เขาไปเราเดี๋ยวเขาไปดูอีกทีนึงอ่ะเอาไอพีโอนกัน
เขาไปดูอีกที ตัวของอันแรกนะคะ ABG Fix นะคะอันนี้ชื่อเขาเลย
อืม
Aberdeen ABG Fix ตอนนี้ IPO อยู่นะคะถึงวันที่30 พฤศจิกายน
อ่ะ อ่าฮะตราสารหนี้โลก
เป็นตราสารหนี้โลกแต่ว่าคอนเซปต์ของกองนี้ค่ะเขาจะเน้นในเรื่องของ
โกลโบ
duration สั้นหน่อย
โอเค
แต่ให้ยิวสูงแล้วก็มีในเรื่องของสภาพคล่องที่ดี
ดูเลเบอร์สั้นให้ยิวสูง
ดูใช่
ก็ตราสารหนี้ตราสารเงิน
เป็นมันจะมีความเป็นตราสารหนี้ภาคเอกชนอาจจะมีความ
ตราสารหนี้อายุน้อย น้อยกว่า 2 ปี
high yield หน่อยใช่ค่ะ
อืมน้อยกว่าสองปี
แต่ว่าอายุของตราสารหนี้เนี่ยหรือ duration เนี่ยจะประมาณน้อยกว่า2 ปี
โอ้แต่กองนี้ก็เสี่ยงเนาะ
มีความเสี่ยงนิดนึงแต่ว่า
อืมแต่ก็เกรดก็โอเคนะไม่ต่ำกว่า
ใช่
A ลบ
คือลักษณะวิธีการเลือกของเขาอะค่ะสุดท้ายเนี่ยคือตราสารหนี้ที่เลือกเนี่ยโดยสัดส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามให้มันแบบอยู่ในระดับที่เป็น investment grade
ค่ะฮะเข้าใจ
นะคะโดยส่วนใหญ่แต่อยากจะ enhance yield หรือว่าเพิ่มในตัวของผลตอบแทนเข้าไปบ้างโดยเขาจะ
อืม ค่ะ
Cap ไว้ก็คือ maximum สูงสุดเนี่ยจะไปลงทุนพวกตราสารประเภทแบบ
อืม
high yield ได้เนี่ยไม่เกิน
ครับ
20%
โอ
นะคะ อันนี้คือคอนเซปต์ของกองนี้ แล้วก็จริงๆ
อืม
ความเสี่ยงของกองทุนโดยรวมเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 4
ก็ไม่ได้เยอะอืม
เท่านั้นไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้เยอะเหมือนกับกองทุน global bond ทั่วๆไปอย่างถ้าเป็น top pick ที่เราแนะนำอยู่อันเนี้ยความเสี่ยง 5 นะคะตัวเนี้ยเป็นความเสี่ยง
อืม
4 นะคะ duration สั้นหน่อยอะลองมาดูไส้ในค่ะ
อืม อุ๊ยแต่ข้อดีมันคือได้เงินคืน T+2 เองนะ
ใช่ใช่คือเขาเน้น
ปกติถ้าเป็นกองต่างประเทศยิ่ง T+3 T+4 บาง T+5 บางกองอ่ะ
ใช่เลย ใช่เลยเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีตัวของ
อืม
Master Fund นะคะที่เขาไปลงทุนเนี่ยAberdeen ตัวเนี้ยนะคะ Short Date Enhanced Income Fund ตัวเนี้ยคือมันจะมีสัดส่วนที่ทางกองทุนหลักเขาอะลงทุนในตัวของพวก
ครับ
เรียกว่าเป็นอะไรนะ T-bills พวก เขาเรียกอะไรนะ ตัวเงินคลัง
ตัวหรือตราสารเงิน
ตัวเงินคลังใช่ตราสารเงินหรือตัวเงินคลังแบบอายุสั้นๆ
อะไรพวกนี้ซึ่งมันสามารถที่จะ redeem ได้เร็ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมสภาพคล่องมันสูง
ถูกเสริมเป็นสภาพคล่องไว้เนี่ย10-20%นะคะมีประมาณนั้น แล้วก็พวกตราสารหนี้ที่อายุต่ำกว่า 1 ปีเนี่ยอีกประมาณแบบประมาณ 15%ประมาณนี้นะคะ คือหมายถึงว่าสัดส่วนที่เขาแบบกรอบการลงทุนไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ reserve สำรองไว้สำหรับสภาพคล่องใครอยากจะถอนอะไรแบบนี้นะคะก็มี
อืม
liquidity ส่วนนี้ให้มันก็เลยทำให้ในตัวของการขายเนี่ยมันทำได้ในระยะเวลาสั้นๆ แค่ T+2 อ่ะอันนี้ก็คือคอนเซปต์กองนี้
ค่ะ อืม อ่ะ
แต่ว่ามันจะมีความเป็นหุ้นกู้เอกชนเยอะหน่อยในพอร์ตนะคะจะไม่จะอย่างของเราที่เราเคยมีแนะนำกันมาก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นตราสารภาครัฐ
อืม
หรือตราสารที่มีภาครัฐเป็นประกันแบบนี้นะคะครึ่งพอร์ตหรืออะไรแบบนั้นแต่พอมาอันเนี้ยจะเป็นภาพที่กลับกันก็คือส่วนใหญ่จะเป็น
อืม โอเค อืม
corporate
ครับ
นะคะแล้วก็ อย่างกองของ ABG Fix เนี่ยเป็น corporate ที่มีในส่วนของ High Yield ด้วยนะคะแต่ว่าอายุสั้นๆหน่อยนะคะแต่ yield ดู
อืม ครับ
yield เขาจะสูงมากประมาณ 6.9 เลยนะคะ
อืม
อันนี้คือ บน dollar term นะ บน dollar term แล้วก็
อืมฮึ
อีกจุดหนึ่งของกองนี้คือถ้าเป็นบนเลเวลกองไทย ABG Fix ของตัวกองไทยณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายเขาเปิดนโยบายไว้ว่าป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยตามดุลพินิจแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการป้องกันความเสี่ยง
อืม โอ้โหอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างแรกที่เราเคยคุยกันว่าตัว hedging cost ปัจจุบันนะคะมันค่อนข้างสูงถ้าบนดอลลาร์กลับมาเป็นบาทเนี่ยเราจะโดน
อืม
hedging cost อยู่ประมาณสัก 3.5%อ่ะตรงเนี้ยคือถ้าเรา
อ่า อืม
นักลงทุนท่านใดอย่างเงี้ยค่ะมีมุมมองกับตัวของค่าเงินบาทนะว่าอาจจะทรงๆแถวนี้
หรืออ่อน
หรืออ่อนกว่านี้
<laughs> หรืออ่อน
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเหมาะ
กองเนี้ยก็จะเหมาะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้บอกว่าจะเหมาะกับทุกคน
ถูกต้องแต่ใครที่ชอบแบบเอ้ยต้อง fully hedge อันนี้อาจจะต้องข้ามกองนี้ไปนะคะเพราะว่ากองนี้
เอาถ้าใครจะเก็งกำไรผ่านค่าเงินก็ผ่านกองนี้ได้
<laughs> ก็อาจจะได้ทั้งสองส่วน
ถ้าคุณคิดว่าแต่สภาพคล่องมันดีด้วยนะT+2ถ้าคุณคิดว่าเงินบาทมีแนวโน้มจะอ่อนอันนี้ก็แล้วแต่คนนะเพราะบางทีผม
ใช่
ก็มองว่าระยะยาวค่าเงินบาทจะอ่อนนะเพียงแต่ว่าระยะสั้นตรงนี้อาจจะแข็งขึ้นไปก่อน
อืม ก็ตามมุมมองแต่ละท่านเลย
จ้ะได้ตามหมดแต่ละท่านเลยอ่ะอันนี้กองที่หนึ่ง
เนาะ ส่วน high ใช่ส่วน high yield นี่มีมันจะเขาจะมี name ให้เราดูสักนิดนึงคือเขาบอกว่าโอเคความ high yield บางคนอาจจะกลัวแต่เขาก็บอกว่าในแง่ของการเลือกอาจจะเลือกแบบ
ครับ ก็ชื่อดีๆทั้งนั้นนะ
บริษัทดีๆหน่อยนะคะ
ครับผมมีโวดาโฟนเนี่ยที่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้แมนยูอะ
อันนี้ <laughs>
ตอนนี้แมนยูเปลี่ยนยัง
เป็นทีมวีเวอร์
เป็นทีวีเวอร์ใช่ป่ะไม่ใช่โวดาโฟนก็เห็นไปเ
ทีมวีเวอร์
อืม
ป็นสปอนเซอร์ให้แมนยูทีไรแมนยูก็ไม่ได้แชมป์เขาก็เลยออกมาเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เอา
เพิ่งชนะ3-0
ๆแต่ชนะทีมแบบที่แบบ นะ
แต่ลิเวอร์พูลเสมอนะ
แต่ว่าเชลซีเสมอแมนซี 1-1 ลิเวอร์พูลเสมอแมนซี 1-1 แต่ว่าแมนยูแพ้แมนซี
เออ
0-3
<laughs>
อย่านะอย่าขิงนะ
โอเค
ปีที่แล้วเท่าไหร่นะปีที่แล้วรวมกันสองปีที่แล้วเท่าไหร่ 7-7 อะไร
อะไรอันดับเหรอ
ปีไม่ใช่หมายถึงปีที่แล้วกี่โดดรวมไปกี่ศูนย์นะแมนยูกับลิเวอร์พูล
ขอโทษครับขอโทษ
7 อ่ะต่อครับเดี๋ยวกูก็โดนด้วยแฟนคลับแมนยูมา
กลับมาที่นโยบายนะคะของ ABG Fix ก็สรุปกันอีกสักทีหนึ่งนะคะ ก็ส่วนใหญ่เป็น investment grade นะคะ อย่างน้อย 50% ของพอร์ตนะคะ ลงทุน high yield ได้ไม่เกิน 20%นะคะอันนี้เขาก็พยายามบริหารจัดการความเสี่ยงให้เราและนะคะ แล้วก็ในตัวของ portfolio duration ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปีนะคะ ก็จะสั้นหน่อยก็คือจะไม่ได้แบบเป็นลักษณะของการบริหารที่แบบเอ้ยลากยาวไปในช่วงของดอกเบี้ยขาขึ้น ฉันก็จะขยายอายุตราสารหนี้ไป 5 ปี 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ใช่ลักษณะของกองนี้ อันนี้จะอยู่แบบสั้นๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของสภาพคล่องดีๆหน่อยนะคะ แบบขายแล้วแบบ 2 วันได้เงินอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น key concept ของกองนี้นะคะ แต่ว่าความเสี่ยงก็มีอยู่ในแง่ของเขาไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากเรื่องของผลตอบแทนของตัวกองทุนหลักนะคะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมกองนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ถ้าเป็นค่าธรรมเนียมการขายเลยอยู่ที่ 1%นะคะส่วนตัวของ
ครับ
management fee ค่าบริหารการจัดการเนี่ยอยู่ที่ 0.535
เก็บจริงนะครับไอ้ที่สูงสุดไม่เกินนี้คือเขาทิ้งเอาไว้เป็นแม็กซิมัม
อืม
เป็นตามกฎหมายที่เขาต้องทำไว้แต่เก็บจริงๆไม่ได้สูงขนาดนั้น
ใช่
นะคะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
นี่ อันนี้กองสองละ
อ่ะมาที่กองที่2เมื่อ
ชื่อ
G Credit
G Credit
ชื่อค่อนข้างจะสื่ออยู่เหมือนกันเป็น global credit <laughs> เป็นหุ้นกู้เป็นพอร์ตหุ้นกู้เอกชนทั่วโลก
ปล่อยกู้เลยนะเนี่ย ครับ ทั่วโลกเหมือนกัน
ทั่วโลกใช่ค่ะ
ต่างกันตรงไหน
เมื่อกี้ก็จะมีความเป็นอายุสั้นๆเน้น liquidity อันนี้ก็จะมาแบบเป็นแนวแบบพอร์ตเครดิตและนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการหาผลตอบแทนจากพวกเครดิตต่างๆนี่แหละนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะกองนี้เพิ่งจะเริ่ม
อันนี้ก็ยาวหน่อย
IPO เองนะคะ27พฤศจิกาไปจนถึง15ธันวานะคะเป็น
ครับ
กองทุน
ขั้นต่ำเท่าไหร่กว่าเมื่อที่แล้ว
ขั้นต่ำอ๋อ ไม่ได้เอาภาพนั้นมาได้น่าจะ
ไม่เป็นไร อ่า ผมว่า
อยู่500ไหมไม่แน่ใจ
ไม่ 500ก็1,000อ่ะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะโอเค
ใช่ใช่ใช่ โอเค กลับมาที่ในตัวของ Principal นะคะอ่ะ Principal ใช้กองทุนหลักของค่ายที่ชื่อว่า BNY Mellon
เฮ้ย
<laughs>
น่ารัก
น่ารักไหม
อ่ะหวาน
แล้วตัวนี้ก็ชื่อน่ารักน่ารักนะคะ BNY Mellon Global Credit Fund นะคะ
อื
แต่ว่า Morning Star 5ดาวนะ
มเขาสื่ออะไรอะเมลอน <laughs> ไม่รู้เขาสื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เป็นชื่อบริษัทเขาไง BNY Mellon เป็นสถาบันการเงินของสหรัฐอะค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ สถาบันการเป็นเมลอนอืมต้องรอให้หวานถึงจะผ่ามากินได้โอเคต่อครับไม่ใช่คนละเมลอน <chuckles> คนละเมลอน
ไม่ใช่เมลอน
อืม
ก็อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตของตราสารหนี้ที่เป็น global investment grade เลยนะคะ เป็นตราสารหนี้คุณภาพดี IG นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าจุดเด่นตอนนี้เขาก็จะบอกว่า ตัวของตราสารหนี้ภาคเอกชน ตลาดตราสารหนี้แล้วกันตอนนี้อัตราดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเนาะน่าสนใจ
อืม
แต่ว่าถ้าเราลงทุนในตัวของตราสารหนี้ที่มันเป็นภาคเอกชนเนี่ยมันก็จะได้ spread ที่ ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยนะคะที่สูงขึ้นกว่าในตัวของพันธบัตรรัฐบาลอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบโอกาสในการเพิ่มอัตราผลตอบแทนละกันนะคะ
อืม อืม อืมเดี๋ยวนี้หลังๆออกกองเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆเว้ย
คือคอนเซปต์เขาเนี่ยคือเขามองว่าตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นภาวะ
<laughs> อืม
recession รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าดูในแง่ของสถานะการเงินคือมีในเรื่องของการทำ
ค่ะค่ะ
stock
อืม
เขาเรียกเป็น security selection ละกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกของตราสารหนี้ก็จะต้องเข้าไปวิเคราะห์เครดิตของบริษัทแต่ละบริษัทเหมือนกันก่อนที่เขาจะเลือกลงทุนนะคะก็จะเลือกแต่
อืม
บริษัทที่มันมีสภาพคล่องดีๆสถานะการเงินดีหรือว่ากิจการธุรกิจเขามีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถ ชำระหนี้หรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเราได้ตามนัดนะคะสิ่งที่เขาทำเนี่ยทั้ง
อืม
top down แล้วก็ bottom up คือดูสภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวมด้วยว่าเขาควรจะ
อืม
ขยายในตัวของ credit rating อย่างไรอายุตราสารอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไปดูในแง่ของบริษัทที่เขาจะเลือกลงทุน
อืมอืมอืม ครับ
ผลของการทำทั้งหมดตรงนี้นะคะในตัวของ BNY Mellon กองนี้เนี่ยก็คือเคลมได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่จัดตั้งกองเขายังไม่เคยมีการ
อืม อืม
default เกิดขึ้นเลย
อืม
ในตัวของกองนี้
ไม่มี JKN
ในอดีตนะคะ
โอเค
<laughs> ไม่มี
ไม่ได้ถือ JKN
ไม่มีไม่มี
อ่ะโอเค อ่า
โอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้าพอร์ตเขาอย่างตัวเนี้ย yield ก็จะอยู่ที่ yield to maturity จะอยู่ที่ประมาณ 6.8 duration จะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
6 ปีนะคะ 5.7 ปี
ซึ่งก็จะยาวกว่าของกองเมื่อกี้
ใช่ยาวกว่า
นี้2 ปีเองอืมฮึ
ใช่ค่ะส่วน average rating ก็อยู่ที่ระดับ A
ก็ครับ
นะคะ อันนี้แต่ว่ามันก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพอร์ต corporate ที่เป็น IG นะคะตั้งแต่ Triple B ขึ้นไปเป็นสัดส่วนใหญ่ๆนะคะมีส่วนติ่งเล็กๆ
อืม ครับ
อยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็มีตราสารภาครัฐอยู่ประมาณ 17%แล้วก็มีตัวของ IG อยู่ประมาณ 60%
ครับอันนี้เห็ดไหม
ตัวนี้ Dynamic Hedge
Dynamic Hedge อ้าว
บลจ Principal Dynamic
งงเข้าไปใหญ่
ใช้คำว่า
เออ
very dynamic hedge นะคะก็คือ
พูดง่ายคือตามสถานการณ์ตลาด ฉันคิดว่าบาทอ่อน
ถูก
ฉันก็ hedge ฉันคิดว่าบาทแข็ง ฉันก็ hedge ทางนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรแบบนั้น แล้วก็ยังมีในแง่มุมที่เวลาทาง
อ๋อ
Fund Manager เขาดูก็จะดูพวกแบบ swap curve swap point อี
โอเคเข้าใจดู yield curve
ว่าช่วง tenor ไหนอายุไหนที่มันจะคุ้มค่าในการทำป้องกันความเสี่ยงตรงนั้นที่มันจะช่วยแบบเสริมในตัวของperformance
อ่า อื ม อ่า
ของ portfolio เข้าไป
อันนั้น เราต้องไปเรียน financial engineering
ก็โดยภาพสรุปคือกองนี้
นี่ พันล้าน
ก็จะเป็นตัวนี้ minimum มี 1,100 นะคะ
ขั้นต่ำ 1,100เนี่ยว่าละประมาณ1,100
1,100แต่กองเนี้ยความเสี่ยงระดับ 5 เมื่อกี้ความเสี่ยงระดับ4
ค่ะ
นี่ความเสี่ยงระดับ 5 แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นพอร์ตที่เป็นเครดิตตามชื่อนะคะ ส่วนใหญ่อย่างที่เราเห็นข้างบนสัดส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นพอร์ตเครดิตทั้งหมดเลยมี government อยู่นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยหน่อยประมาณนั้นนะคะ
อืม ครับ
โอเคก็ วันนี้น่าจะมาเท่านี้นะคะ ค่าธรรมเนียมการขายอยู่ที่ 1%นะคะ
ก็ใกล้เคียงกับเมื่อกี้
ใกล้เคียงกับเมื่อกี้เลย
ฮะค่าเนี่ยก็ใกล้เคียงกันแหละ 0.5 ค่าเฉลี่ยการซื้อขายโอ้พอกันเลย
ส่วนใหญ่ front end หรือค่าธรรมเนียมการขายก็จะประมาณนี้ค่ะ 1%
อ่ะ อืม อันนี้เป็น2กองใหม่แต่ที่เราแนะนำ
ที่เราแนะนำกลับไป
3 กองเดิม
3กองเดิมของเรานะคะก็
2 กองใหม่นี่คือ IPO นะครับสามารถเปิดพอร์ตกับ
ใช่แล้ว
บริษัทหลักทรัพย์ Pi เปิดพอร์ตกองทุนแล้วก็ซื้อ IPO ได้แต่ถ้าจะซื้อที่มีอยู่แล้วก็
UGS-N
ยูกิต
UGIT UGIT
ยูจิสอันนี้ก็เน้นกองทุนสหรัฐใช่ไหม
เป็น global bond
Global Bond
ตัวนี้เป็น global bond ใช่ค่ะแต่เป็น global bond ที่เราบอกว่า
Global Bond
average quality คือ double A ลบนะคะแล้วก็กว่าครึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐตราสารหนี้ที่มีภาครัฐเป็นประกันนะคะ
จ้ะ โอเค
เน้นเรื่องของ stable income อันนี้จะเป็น balance port นะ
อันนี้ก็กองเดียวกับที่เราอธิบายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่กองเดียวกัน
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นสหรัฐล้วนนะคะ 100% สหรัฐนะคะ
หมูบอล
หมูบอล MU Bond ซึ่งจริงๆค่ายMU Bond อันเนี้ยเราเลือกมาเป็นคลาสที่มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยเขามีอีกคลาสหนึ่งด้วยนะคะ ที่เป็น MU Bond UH ก็คือ Unhedged นะคะ เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกัน
อ๋อ
ว่าใครที่แบบอยากจะ take ในเรื่องของ FX ใช่
อยากจะเก็งกำไรค่าเงิน
ก็อาจจะเลือกเป็นกองนั้นได้
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองในเรื่องของค่าเงินของแต่ละท่านเลย
ฮะ
ได้ค่ะ
แล้วก็กองสุดท้าย
สุดท้าย K-GD Bond -A วงเล็บ A ตัวนี้นะคะของทาง K Asset ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ Front End ค่าธรรมเนียมการขายถูกกว่าเพื่อนเลยนะ 0.5 ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยคือ 1% ทั้งหมดนะคะรวมถึงกอง
ครับ
IPO ใหม่ที่เราแนะนำให้รู้จักกันเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่ากองนี้ Front End จะถูกหน่อย แต่ว่าก็ ถ้าในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนของกองอาจจะดูมีความเสี่ยงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่ามีความบริหารเชิงรุกในแง่ของการพยายามหาผลตอบแทนนะคะ ตัว average quality ก็
เครื่องมือ เพียบ
triple B
ก็นะฮะก็เป็น3กองที่มองจริงๆที่เรายังคงเน้นตราสารหนี้แล้วก็ลีดด้วยนะ ก็ด้วยเหตุผลว่าดอกเบี้ยเรามองว่าปีหน้าน่าจะเข้าสู่ช่วงขาลง
อืม
ซึ่งก็จะทำให้กองตราสารหนี้ ทั้งทั่วโลกทั้งอเมริกา ก็จะได้รับผลดีจากเรื่องของการปรับดอกเบี้ยลงก็กองทุนที่เลือกมาแต่ละกองก็จะมีคุณภาพเรตติ้งนะฮะอยู่ในเรตติ้งที่แบบ investment grade
อืม
ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
บางกองก็มีความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน บางกองก็ hedge นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าท่านชอบแบบไหนนะแล้วก็แนะนำ2
อืม
IPO ฮะเอาหน้าใหญ่หน้าใหญ่จบจบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ
จบแล้วค่ะ
Pi Fund Pick นะครับเราจะมีข้อมูลดีๆอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะครับจากน้องตาลที่จะมาแชร์มุมมองนะซึ่ง จะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ เราก็จะรีบเอามาคุยกันเลยนะครับ ถึงสถานการณ์ในการลงทุนในกองทุน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องตาลน่าจะแบบ พอร์ต แนะนำเลยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
อา ได้จริงๆเวลาเหลือไหมอยากจะให้พูดไหม
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าจะดูว่าเดือนอาทิตย์ที่แล้วเราพอร์ตเท่านี้เปอร์เซ็นต์
ได้ค่ะ อาได้เลย
อาทิตย์นี้เรายังพอร์ตเท่าเดิม
เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะเป็นกลยุทธ์รายเดือนด้วยค่ะเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันน่าจะ
อ๋อโอเคอันนี้ก็จะละเอียดเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะอังคารหน้ามาติดตามนะครับสำหรับรายการนี้และส่วนถ้าใครติดตามผ่านช่องทางเป็นรายการ Pi Fund Pick เลยอ่ะก็ประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงสุดสัปดาห์ก็จะเอามาออกอากาศให้ทุกท่านได้ติดตามกันอย่างละเอียดนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการ Pi Fund Pick นะครับเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับรายการในช่อง Pi Security Channel แล้วก็รายการ Pi Fund Pick ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณน้องการมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ